งานแสดงสินค้านำเข้านานาชาติจีนหรือ ซี ไอ ไอ อี ที่เพิ่งปิดฉากลงไปในปีนี้ ภายในระยะเวลาจัดงาน เจ็ด วัน สร้างมูลค่าการค้าทั้งสิ้นกว่า สี่แสนล้านหยวน หรือกว่า สองล้านล้านบาท ในขณะเดียวกัน ทางศูนย์ภาษาเอเชียแอฟริกาของ China Media Group ก็จัดกิจกรรมสินค้าขายดีเอเชียแอฟริกา สองพันยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับงานนี้ด้วย งานดังกล่าวได้หลี่จาฉี เน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของจีนมาร่วมไลฟ์ขายของกับ Wang Bingbing ผู้ประกาศสาวจาก ซี ซี ที วี หลี่จาฉีและทีมงานเป็นผู้เลือกสินค้าที่นำมาไลฟ์เองทั้งหมด
那泰国的话，那就是 mistine。对，还有我特别喜欢的生活方式。
แจ็คกี้โฮ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและตราสินค้าของ mistine ในประเทศจีนเปิดเผยว่า สินค้าที่หลี่จาฉีเลือกในครั้งนี้ ถือเป็นสินค้าขายดีในลำดับต้นๆของจีน เคล็ดลับที่ทำให้แบรนด์ mistine ขายดีในประเทศจีน นอกจากการเป็นแบรนด์ไทยที่รู้จักมายาวนานของคนจีน เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ รวมถึงการทำการตลาดที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในไทยและจีน รวมถึงทีมงานที่มีคุณภาพ การไลฟ์ของหลี่จาฉีภายในเวลาไม่ถึง สาม นาทีครึ่ง สามารถขายมาสคาร่าของ mistine ได้ถึง เก้าแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า สี่จุดหก ล้านบาท เมื่อเราสอบถามไปยัง Castle C ร้านขายเครื่องสำอางชื่อดังย่านสยามสแควร์ จะพบว่าในหนึ่งปี ยอดขายมาสคาร่าของ mistine จะอยู่ที่หลักพันชิ้น โดยคิดเป็นมูลค่าหลักแสนบาท ในขณะที่เกษรินทร์อริยพงศ์รองเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนมองว่า เทรนด์การบริโภคของจีนเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ผู้บริโภคชาวจีนตอนนี้เน้นย้ำเลยคือคุณภาพ ชื่อยี่ห้อสินค้าที่ไว้วางใจได้ การขนส่งหรือโลจิสติกที่ไม่สะดุด แล้วก็มั่นใจได้ในความมั่นคงปลอดภัย คือ เขาไม่ใช่แค่จะรับประทานอาหารหรือจะซื้อทุเรียนไทยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวนี้เขาถามละเอียดแล้วนะว่าทุเรียนนี้มาจากสวนไหน เก็บเมื่อไหร่ขนมายังไง คือกลายเป็นว่าทั้งกระบวนการของเราเนี่ยต้องชัดเจน โปร่งใสตรวจสอบได้ให้ความมั่นใจในเชิงคุณภาพและความปลอดภัย อันนี้คือเทรนด์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ อันที่สองที่สังเกตเห็นนะก็คือของดี value for money คือคุณภาพคุณค่าของสินค้าดี แล้วแบรนด์เป็นที่รู้จักเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้เลยนะคะคุณโบ
จะเห็นได้ว่าตลาดจีนยังคงเป็นตลาดการบริโภคขนาดใหญ่ และสินค้าไทยเองก็ยังถือว่ามีศักยภาพสูงที่จะสามารถแข่งขันได้ในตลาดจีน